Up to you.
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกล
ในการดำเนินงานครั้งนี้ โรงเรียน ได้ดำเนินการได้มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบ พัฒนาเรื่องการให้บริการแก่นักเรียนทั้งด้านการรักษาสุขภาพ ด้านโภชนาการ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้าน ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งการปฏิบัติงานก็จะมีผลต่อการดำเนินการที่สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะเห็นว่าการประยุกต์ใช้ การแก้ปัญหา ที่ ของเหลือใช้จากโรงอาหาร เช่น เศษอาหารสามารถที่จะนำมาทำแก๊สชีวภาพนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนให้กับการผลิตอาหาร
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มี
โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนี้ ก็ เป็นโครงการที่โรงเรียนจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน และชุมชนนะครับได้นำพาไปใช้ ในการประกอบอาชีพเสริมในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าสามารถ นำไป ปฏิบัติได้ก็สามารถ เป็นอาชีพเสริมได้มีรายได้นะครับ แล้วก็มีพืชผัก มี สัตว์สามารถนำไปเป็นอาหารใน ครอบครัวได้และที่เหลือถ้า บริโภคหรือว่ากินไม่หมด ก็สามารถนำไป จำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้นะครับ
ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำ
สร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้เรารู้จักเก็บเงินอดออมอดทน แล้วก็เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไปบอกกับชุมชนได้ว่าเรานี่ มีการ สร้างเสริมและ สนับสนุนให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมในเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เราไปนำใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนี่คืออีกหนึ่งผลงานของพวกเราที่ได้สร้างขึ้นมาครับ
แท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียง ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
ครับ สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาครับมีนโยบายในการที่จะประสานส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนนะครับจัดกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมา เพื่อที่จะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ส่งผลต่อเรื่องของโอกาสทางด้านการศึกษา วันนี้ถือว่าเป็นการร่วมคิดร่วมทำนะครับ แล้วก็ ร่วมภาคภูมิใจนะครับผลงานที่เชิงประจักษ์นะครับที่เปิดต่อสาธารณชนก็เป็นการการันตีถึงคุณภาพนะครับของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีครับ
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุข
ค่ะก็ดิฉันในฐานะผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาต่อคนหนึ่งค่ะก็โรงเรียนวัดเขาต่อเป็นโรงเรียนที่ว่าสอนดีคุณครูก็สอนให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ทางด้านในการเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้ทุกคนเป็นคนดีมีการศึกษาที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของในหลวงตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงค่ะ
คน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ